นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
โอ้ยนอ คนบ้านเฮา
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลปู่เจ้าสมิงพรายเขตสองตำบลสำโรงใต้ตำบลบางหัวเสือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายโปรดเลือกนายบุญธรรมมุกดาสนิทอดีตสมาชิกเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายอดีตประธานสหภาพแรงงานบริษัทอิซูซุมอเตอร์ประเทศไทยเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองผู้สมัครอิสระขอเป็นทางเลือกใหม่จริงใจรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายเป็นเทศบาลเมืองที่มีเนื้อที่กว่า
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
ยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตรเป็นชุมชนที่มีประชากรมากส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ประกอบอุตสาหกรรมติดกรุงเทพจะปรับปรุงสาธารณูปโภคต่างๆต้องได้รับความเห็นชอบจากชุมชนนายบุญธรรมมุกดาสนิทผู้สมัครอิสระเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองพร้อมนำเสนอข้อมูลจากชุมชนเข้าสู่สภาเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายเพื่อปรับปรุงสาธารณูปโภคต่างๆให้กับชุมชนชาวเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายนายบุญธรรมมุกดาสนิทเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองชอบช่วยเหลือผู้อื่นชอบทำงานจิตอาสาเข้ากับคนง่ายเป็นอดีตสทสองสมัยจริงใจชัดเจนพึ่งพาได้ กับสโลแกนที่ว่าใครไม่ทำแต่ผมทำอดีตสมาชิกเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายอดีตประธานสหภาพแรงงานบริษัทอิซูซุมอเตอร์ประเทศไทยเลือกนายบุญธรรมมุกดาสนิทเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายทุกหัวข้อที่ชาวบ้านถามมาน้ำไฟถนนไม่ดีส่งเรื่องผ่านบุญธรรมไม่เคยผิดหวังเลือกนายบุญธรรมมุกดาสนิทเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองเป็นตัวแทนให้ท่านเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายเขตสอง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
กาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองพร้อมเป็นคนของประชาชนเพื่อประชาชนหัวใจคือพี่น้องประชาชนเท่านั้นอย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายเขตสองเลือกนายบุญธรรมมุกดาสนิทเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง ยี่สิบแปด มีนาคมเข้าคูหากาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา